สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่อง เสี่ยอาร์ม JO วัน Official นะครับผมตอนนี้อยู่หน้าสำนักงานไทยรถแห่นะครับพี่น้องนะครับผมวันนี้นะครับผมอ่าพอดีพรุ่งนี้มีอ่าไหว้ครูนะครับผมบวงบวงสรวงนะครับไทยรถแห่นะครับแล้วก็มีเลี้ยงเพลพระนะพี่น้อง วันนี้นะครับ นี่พี่น้องมีรถแห่นะครับผมม่วนคักเลยนะครับ ของอาจารย์เต้ยนะครับอาจารย์เต้ยมาดูหน่อยพาชมหน่อยเร็วอันนี้รถแห่ชื่อรถแห่อะไรนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่อาจารย์เต้ยไทยรถแห่ครับเป็นนักร้องของไทยรถแห่นะครับ
อ่า ม่วนคักเลยครับ
ม่วนคักเลย
ครับ
ปาทำไมถึงชื่อนี้เอา
เอ่อเป็นเหมือนแบบอ่าสไตล์แบบอีสานอีสานแบบ
สไตล์อีสานม่วนคักเลย
คนเต้นหน้ารถแห่ม่วนม่วนอย่างเดียวนะ
<laughs> อ๋อแล้วเวลาเขาถามเรารถแห่ชื่ออะไรจะตอบว่าอะไร
ก็ชื่อม่วนคักเลยนี่แหละครับทีมงานม่วนคักเลย
<laughs> เอาเขามันเป็นมันเป็นประโยคมันเป็นเป็นชื่อประโยคคำบอกได้นี่คำตอบเออปาดเป็นไงจันก๊อตนี่จันก๊อตคีย์บอร์ดไทยรถแห่เป็นไง
ม่วนคักเลย
ก็ดังดีครับแต่ว่าเมื่อวานไม่ไม่เห็นดังแบบนี้ครับ
ดังดีนะ
ไม่ได้เซ็ตไม่ได้เซ็ตก่อน
<laughs> เออ นี่ครับ ตอนนี้ลูกแก้วก็มารอแล้วนะครับพรุ่งนี้จะ
ค่ะ
เข้าพิธีบวงสรวงแต่เช้านะครับผม เป็นไง นี่จากร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ค่ะได้
อ่าเพลงอะไรนะเพลงอีหลาเอ
อะไรดี เออเพลงนี้แหละเพลงนี้
อเออเดี๋ยวเราดูเป็นเพลงอะไรเนาะโอ้ตอนนี้มา
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มาครบแล้วนะครับ ผมก็ฝากติดตามของ
พี่ก๊อต
อะไร
อ๋อช่อง
ก๊อตก๊อตเคบี
ก๊อตไทยรถแห่ครับเออเอาเอาออกเลยเคบีออกครับ
อ๋อก๊อตไทยรถแห่โอเค
ตอนตอนนี้ครับพันแปดแล้วครับจะถึงสองพันแล้วครับ
ผ่านแปดแล้วโอ้โห
เนี่ยพันแปด
เป็นไง สุดยอดสุดยอดไปกดติดตามกันได้นะครับผม
แปดห้าแล้วครับเนี่ย
เออ
เออ
นี่ก็อันนี้ลูกแก้วคาร์เนชั่นไทยรถแห่เนาะพี่น้องก็น่าจะรู้กันเยอะส่วนใหญ่นะครับ ก็ไปกดติดตามกันได้นะครับผมส่วนตอนนี้
มีอยู่
อันนี้ครับ อันนี้เป็น
แต่ไม่รู้มันจะ
พิธีเพลตอนเช้านะครับ แล้วส่วนพิธีบวงสรวงจะอยู่ข้างในบ้านอีกนะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้มากันแล้วจาเต้ช่องอะไร
เอ่อเต้ยกิติไทยรถแห่ official นะครับผม
อ่าหวัดดีอีกแล้วตัดดีตลอด
นี่บัดดีบัดดีครับ
เออ
บัดดีรอบยัง
เดี๋ยวจะลองไมค์เลยนี่ลองไมค์ได้ไหมว่าเสียงมันจะแบบจวดๆไหม
ได้เลยครับได้เลย
ร้องเพลงอีหล่าเหนียวโอ้ย
ไม่มาไม่มา
ถึงกับต้องจ้างรถแห่มาเลยนะครับผม
วันนี้ถือว่าเอามาจูนด้วยนะครับ
ครับตอนนี้ทีม <laughs> ตอนนี้ทีมงานไทยรถแห่ก็มารออยู่กันตรงนี้เยอะแล้วนะครับพี่น้องป๋าตู้ของอะไรนี่ช่างน็อตบ่ป๋า
ช่างน็อตสารคาม
ช่างน็อตเนาะแล้วก็เสียงกลางล่ะ
เสียงกลางไม่รู้ว่าเป็นของค่ายไหนมาจากอุดร
อ๋อกลางมาจากอุดรนะครับผม
บริษัทจากอุดร
<laughs> มิกอะไรมิกอะไรไหนดูมิกหน่อยไหนโชว์มิกหน่อยเร็วมิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อารินนะครับอาริน เอส คิว หก หมดแล้ว
อี คิว ห้า อี คิว ห้า
นี่เหรอไม่น่าเชื่อว่ารถแห่คันน้อยใช้มิก คิว ยู เอ้ยไม่ใช่ เอส คิว
แพงกว่ารถแห่อีกครับผม
ใช่รถแห่ดูครับมุนแล้วมีแอปเปิดเพลงหมดแล้ว ปัดโทไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวให้ลูกแก้ว test ไมค์ให้สักหน่อยนึงว่าเสียงจะจวดไหมอันนี้เพิ่งจูนระบบเสร็จเนาะ ครับ โอเค
อะไรวะ
ครับตอนนี้ก็จะได้
น้องลาบคาเนชั่นนึกว่า
น้องลาบคาเนชั่นมาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วลูกแก้วเช็คเพลงนี้แล้วพี่น้องโอ้ มามาลองตรงนี้หน่อยนี่ ใกล้ๆหน่อย
ยังไม่ได้ร้องเลยจบแล้วค่ะ
เอา
ปวดหัวเลย
มาแล้วครับมาแล้วพี่น้อง ปาดโอ้โอ้เพาะเพาะ ยังยังไม่ได้ลอง ขออนุญาต check sound สักเพลงอ่า ปาด โอ้ย sound เสียเสียเลยพี่น้อง
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศน
ปาด
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำ จังหักเก็บทุนมอสา ยามนั้นเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ฮ้างเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อบัวหน้าวง คงดีใจ ความยืนงงพอหัวหน้าวงรับพ่อวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางล้านสาว บ คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
โอ้ สุดยอดสุดยอด เสียเสียเลยครับผมพี่น้อง
อยู่กับพวกเราทีมงานรถแห่ม่วนคักเลย แล้วก็สนับสนุนโดยไทยรถแห่นะคะเสี่ยอาร์มไทยรถแห่ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลัง ฮ้านเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้ พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล่างถ้วยล่างสาม บอกคิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าล่างเถื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตาลุงป้าเอาซอยให้เสียหลานสา ผู้หอบฝัน มาหลัง ฮ้า
สุดยอดสุดยอดสุดยอดครับโอ้ย
หอบฝันมาหลังฮ้านนะคะ ขออนุญาตอีหลาอุ๋งอิงกับพ่อโจด้วยเมื่อนี้ ร้องเอาเลิกเอาชัยนะคะ
ปาดรถแห่อหย่างนะรถแห่
รถแห่ม่วนคักเลย เสียงหัวเราะไหม สาวไปห้างแก่ก็มา
เออสาวไม่ห่างแก่โอเค ฝากพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe นะครับผมแล้วก็ติดตามลูกแก้วคาเนชั่นด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ